อืม
ไหนดูซิแสงไม่ได้
ได้แล้ว เอามาฝั่งนี้
อืม เออพอดีไปจัดการธุระมีเรื่องดี
อืมอืม
นี่นะจ๊ะ
ลูก
เป็นไงสี่สิบปีแสงมากแสงมาทางนี้
อืม
นี่
ลูกจัดให้ มาขอบคุณค่ะ
ค่ะอุ้ยสวยสีสวยมาก
อันนี้เป็นเค้กอะไร
ขนมชั้น
เป็นวุ้นเหรอ อ๋อขนมชั้น
ชอบไหม
ขยันทำเนาะ
ชอบไหม
ชอบแต่ไม่กล้ากินอ่ะมันน่ารักโอ้ยแม่มันหนีตก
<laughs> ไม่สั่งเขาทำแม่เจ๊ทำงาน
อ๋อ อ่ะอันนี้เอาคืนไปดิ
ใช่ อันนี้ไม่เป็นไรของเจ๊เจ๊มีสองอันแต่ก็กินเสร็จแล้วก็เอาไปคืน
ก็ไม่ไม่ได้ใช้อยู่ดี ก็นี่ไงถาดเขามีอ๋อสั่งเขาทำ
<laughs> เป็นไง ใช่
กูขยันเนาะ
ของเจ๊ทำพรุ่งนี้
อืม
อืมหอมด้วย
อืมอืมหา
อร่อยด้วย นี่ค่ะ
ต้องต้องปิดไอ้นี่ไว้ใช่ไหม
ไม่ต้องปิดมันจะเป็นไอ
อ๋อใส่ตู้เย็นเลยหรือไงหรือว่าอย่างนี้
ใส่ตู้เย็นใส่ตู้เย็นก็ได้อุ่นก็ได้หรือว่านึ่งก็ได้
อืมอืม
นะคะชอบไหม
ชอบ
ลืมซองขอโทษที <laughs> เออ
เดี๋ยววันนี้จะรวยเงียบๆเห็นไหมเนี่ยเต็มเลย
เดี๋ยวจะรวยเงียบๆใช่ไหมฉันก็ซื้อซื้อนะแต่ฉันลืม รีบมากนะคะวันนี้เขาสี่สิบปีขอให้มีความสุขขอให้สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็
ลูกจัดไว้ให้หนู
ขอคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะจ๊ะ นี่จ้า เค้กสวยมาก
อืมกิน